ยกอก ครับผมร้อยตำรวจเอกสถิตคุณสุขล่ารองสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจนครบาลดอนเมือง นั่งข้าราชการตำรวจสน.ดอนเมืองอาสาสมัครและเจ้าหน้าที่เทศกิจมาเพื่อตั้งจุดตรวจจุดสกัดตามพระราชกำหนดบริหารสถานการณ์ฉุกเฉินมีจำนวนทั้งสิ้น30 นายตอนนี้พร้อมแล้วครับ มือลง
สิ่งที่มีความแปลกไปจากปกติก็คือ เรา ตรวจค้น เพื่อลดความเสี่ยงเรื่องการแพร่เชื้อของโรคระบาด เพราะฉะนั้นความยากก็คือต้องป้องกันตัวเองก่อนทุกคน ระหว่างตรวจค้นเนี่ยเราไม่รู้ว่าเชื้อโรคมันอยู่ตรงไหนเพราะฉะนั้นตัวเราต้องป้องกันให้ดี ที่เราต้องแยกคนดี ออกจากคนร้าย ให้ได้ วันแรกๆของ สถานการณ์ฉุกเฉิน เป็นช่วงเวลาที่ ต้องให้คนปกติเขาเตรียมตัวพอสมควรเพราะฉะนั้นต้องใช้ดุลยพินิจ เยอะพอสมควรกว่าที่รายละเอียดข้อปฏิบัติจะชัดเจน เพราะฉะนั้นในวันแรกเนี่ยขอให้ใช้ความระลุ่มอล่วยแบ่งเบา แล้วก็ใช้ดุลยพินิจของผู้บังคับการนะ
การทหารสูงสุดตรงหน้าบัญญัติ ยกอกอ๊บ
ได้ครับ
มือลง ระเบียบพัก
กราบไม่ค่อยเรียบร้อยเดี๋ยวครับ ครับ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 1 2 3ครับ ครับ1 2 3ครับ
การลงพื้นที่ตรวจวันแรกก่อนที่จะเริ่ม4 ทุ่มอย่างเป็นทางการเนี่ยค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ขออนุญาตนะฮะวันนี้ก็เป็นวันแรกนะฮะก็ที่มีการประกาศนะฮะ ห้ามบุคคลเนี่ยออกนอกเคหสถานในเวลากลางคืนนะ ในช่วงระหว่าง 4 ทุ่มนะฮะถึงตี 4นะครับ ก็วันนี้เนี่ยทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลก็ได้รับมอบหมายนะฮะให้ปฏิบัติงานร่วมกับเจ้าที่ทหารนะครับในการตั้งจุดตรวจนะฮะ ก็เราก็ ตั้งจุดตรวจเนี่ยทั้ง 88 สน.นะครับ ก็วัตถุประสงค์เนี่ยก็เป็นเรื่องการตั้งตรวจเนี่ยในการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมนะฮะ แล้วก็อีกอันหนึ่งเนี่ยคือ ให้บุคคลเนี่ยปฏิบัติตามประกาศนะฮะในเรื่องการออกนอกห้ามออกนอกเคหสถานในเวลากลางคืนครับ
เจ้าหน้าที่มีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนสำหรับการ
ก็พร้อมครับก็พร้อมนะฮะเพราะว่าในเรื่องนี้มันก็อยู่ เป็นการปฏิบัติเนี่ยซึ่งปกติการตั้งด่านเนี่ยเราก็ปฏิบัติมาเป็นประจำอยู่แล้วนะฮะแล้วก็สำหรับในช่วงสถานการณ์เนี่ยก็มีการซักซ้อมมีการ กำหนดแผนไว้ล่วงหน้าครับ
เพิ่มกำลังมาจากเดิมเยอะไหมคะต่อไปด่านความมั่นคงอะไรต่างๆจะต้องมีการเตรียมตัวยังไง
ก็กำลังพลสามารถทำได้ครับเพราะว่าอย่างที่นำเรียนนะฮะก็ทั้ง 88 สน.เราก็ช่วยกันปฏิบัติก็มีการตั้งด่านเนี่ยเหลือเวลากันนะฮะครอบคลุมทุกพื้นที่อย่างในช่วงเวลาเนี่ยฮะช่วง 4 ทุ่มถึงเที่ยงคืนเนี่ยเราก็จะมีการตั้งจุดตรวจเนี่ยจำนวน 31 ด่านนะครับครอบคลุมทั้งกองบัญชาการตำรวจนครบาลแล้วก็เสริมการปฏิบัติด้วยรถสายตรวจนะฮะก็เป็นรถสายตรวจเนี่ยของกองบัญชาการตำรวจนครบาลเองนะฮะ แล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากกองบังคับการปราบปรามกองบังคับการตำรวจท่องเที่ยวกองบังคับการมหาดเล็กนะฮะราชรบรักษาพระองค์รวมทั้งทหารกองทัพภาคที่ 1ครับผม
เราจะต้องเน้นย้ำการตรวจยังไงเป็นพิเศษบ้างคะ
ก็ อย่างที่นำเรียนนะฮะก็ ป้องกันอาชญากรรมเหตุผลหนึ่งนะครับอีกอันหนึ่งเนี่ยก็ให้บุคคลเนี่ย ปฏิบัติตามคำสั่งนะฮะ ก็ สำหรับเหตุผลเนี่ยก็จะมีในประกาศอยู่แล้วนะฮะก็มี ให้ยกเว้นความจำเป็นนะฮะตามที่อยู่ในประกาศนะครับ ก็วัตถุประสงค์เนี่ยก็ ในการ ควบคุม บุคคลเนี่ยไม่ให้มีการควบคุมโรคนะฮะไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้น
ถ้าประชาชนที่เขากลับบ้านไม่ทันแต่ว่าต้องผ่านด่านเนี่ยค่ะตอนนี้จะมีการเจรจาหรือว่าจะต้องดำเนินคดีเลยสำหรับวันนี้วันแรก
ก็เขาให้เจ้าพนักงานใช้ดุลพินิจนะฮะก็อย่างนำเรียนว่า ถ้า เจ้าพนักงานเนี่ยพิจารณาว่าเป็นเหตุผลความจำเป็นตามข้อยกเว้นนะฮะ เราก็ผ่อนผันนะครับ เพราะว่าเจ้าพนักงานมีอำนาจอยู่แล้วนะฮะ คือเราเองเนี่ยเลือกปฏิบัติของบุคคลที่ตั้งใจฝ่าฝืนนะฮะ แล้วอาจจะสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนนะฮะหรือเป็นกรณีการแพร่เชื้อโรคไปถึงบุคคลอื่นนะครับ
ขอวัดอุณหภูมิหน่อยนะ เดี๋ยวรบกวนให้ วัดอุณหภูมินิดนึง อ๋อแล้วนี่เราจะไปส่งที่ไหนของดอนเมืองเนี่ย ครับผม